ยี่ห้อเลยที่ที่ครูเคยเห็นนะของอภัยภูเบศรของ ของของอะไรอีกหลายยี่ห้อนี่แหละนะคะก็มาจากตัวนี้ แล้วก็ของของเราเองก็มีในหมู่บ้านแต่อาจจะแบบ ทีนี้แบ่งกลุ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะแจกให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมารับกระดาษไปให้นักเรียนไปวาดลักษณะลำต้นของขมิ้นที่มีส่วนประกอบทั้งหมดเลยแล้วบอกด้วยว่า ส่วนไหนให้อะไรมันให้สารอะไรกับนักเรียนแล้วประโยชน์ของขมิ้น ที่มีอยู่ในตำบลบ้านเราเนี่ยแหละให้อะไรกับเราบ้างช่วยอะไรบ้างแล้วสามารถเอาขมิ้นไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างเข้าใจหรือยังคะ ให้เวลาแค่ พร้อมกับตกแต่งชิ้นงานของตัวเองแล้วนำเสนอหน้าห้องครูให้เวลาแค่ยี่สิบนาที
ไอ้ตรงนี้กันนะ บอยงุยไปเลย
เวลานี้ทำได้ไหม
ทำมาลายนี่เลยค่ะเบาๆตรงนี้เรื่องไม่ใช่ตรงนี้ตรงระบายเบาๆ
ทำอะไรใช่ไหมสีแดง
มาเร็วปหนึ่งสี่คนปหนึ่งลุกขึ้น
แกค่ะ
ที่อยากจะทำสบู่ก้อนยกมือหน่อยค่ะยกมือหน่อยใครอยากทำสบู่ก้อนยกมือโอเคได้แล้วสี่คนนะคะทีนี้อุปกรณ์สำหรับสบู่ก้อน เรามีอะไรบ้าง หนึ่งเลยไอตัวเนี้ยนะคะที่คุณครูถืออยู่เนี่ยเราเรียกว่าเกล็ดสบู่นะคะมันจะมีอยู่หลายแบบแบบแท่งก็ได้แบบเป็นเกล็ดแบบนี้ก็ได้นะคะเราเรียกว่าเกล็ดสบู่ อ่าต่อไป สิ่งที่ ที่มีอยู่ในบ้านเราเลย ในโรงเรียนเราเลย ในหมู่บ้านเราเลย เราเรียกว่าอะไร
ขมิ้น
อ่าเมื่อเช้าเราเรียนไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราเรียกว่าผงขมิ้น มาจากไหนคะผงขมิ้น
ต้นขมิ้น
อ่ามาจากต้นขมิ้น ในส่วนที่เป็นรากของมันรากที่มัน เราเรียกว่าหัวนะคะ เอามาทำไมคะ
มาบด
อ่าเอามาบดเพื่อที่จะได้ตัวผงขมิ้นมา
แล้วก็พาไปตากก่อนแล้วก็
นะคะ ในผงขมิ้น มันสามารถทำอะไรได้
ทำยา
อ่าทำยาเป็นสมุนไพร
เป็นสบู่
อ่าทำเอามาเป็นส่วนผสมกับอะไรคะเหลวยกมืออ่านะคะ ในส่วนของสบู่เหลว เราจะมีตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะกลีเซอรีนนะคะ มีตัวกลีเซอรีน มีอะไรอีก มีหัวน้ำหอมนะคะ มีหัวน้ำหอม อันนี้คือหัวหน้าตาของหัวน้ำหอม แล้วก็จะมีสารสารกันเสียนะคะ แล้วก็มีตัวเกลือนะคะ เพื่อปรับความเข้มนะคะ แล้วก็จะมี เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวนี้นะคะ อ่าทีนี้
ไปไปกวนไป กวนไปในทางเดียวกันเออกวนแบบนั้นแหละ กวนไป เหมือนสลามเหรอคะโอเค
เหมือนสลาม เหมือนสลาม
จะนำไหมคะ
น้ำเกลือนี่ปลอดภัยไหมคุณวะ
เอาเปลือกมันทิ้งได้นะ
อ่ะ มันยังไม่ไหล
ไม่เอาเปลือกมาทิ้งได้นะยอดได้เลยมั้ง ฟังนะ ไม่พอไฟแรงแล้วน้ำมันเดือด มันเดือดแล้วมันก็จะกระเด็น เดี๋ยวกูเบาแก๊ส น้องอันนึงด้วยเนาะ ช่วยอย่าสะบัดนะ เดี๋ยวจะโดนน้อง ต้องระวังนะ ต้องระวัง
ดีๆเอาผ่านไปแล้วก็ไปใส่ในที่ใหม่รูใหม่ อืม เดี๋ยวเอามาตักมาอีกอ่า เอาเท เป็นเห็นฟองเป็นเม็ดเป็นเม็ดฟองอากาศไง
ทีนี้มันจะยุบไหมนี่แล้วไม่มีฟองด้วยนะ
อ่ะ ทาไป ทาไป อืม อ้าวเทลงไปในหลุม กลับมาเพิ่มยังไม่เต็มหลุม
บ้าน
ทีนี้เราจะผ่านกะละมังนี้ไปปึ๊ดก็เราจะไปเทใส่หลุม เทใส่หลุมนี้นะ อืมปึ๊ดเบาๆ ไม่ต้องรีบ อ่ะ ทีนี้อ่ะ ตักมา อืมแล้วก็ผ่านกะละมัง ระวัง อย่าให้น้ำหก อ่ะไปเทใส่หลุม อย่า
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายสุเขตทองชู อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกมาจากโรงเรียน Banthamthonglang สมาชิกในกลุ่มมี เด็กหญิงพรนิภาประกอบทรัพย์ เด็กชายกิติศักดิ์เจ็ดยุ่ง เด็กชายชาญ ขมิ้นจากถ้ำทองหลางเป็นขมิ้นที่ได้ได้รับการรับรองว่าเป็นขมิ้นที่ดีที่สุด เพราะสภาพแวดล้อมและ สภาพภูมิอากาศของถ้ำทองหลางเหมาะกับการปลูกขมิ้นจึงจึงนิยมปลูกเพื่อเพื่อขายค่ะ ในขมิ้นมีสารเคอร์คิวมิน ประโยชน์ของขมิ้นมี หนึ่ง ล้างพิษตับ สอง รักษาโรคผิวหนังเรื้อรัง สาม แก้อาการท้องร่วง สี่ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ห้า ชะลอการแก่ก่อนวัย หก รักษาริดสีดวง เจ็ด แก้พิษแมลงกัดต่อย แปด ป้องกันโรคข้อเข่าอักเสบ เก้า ลดระดับไขมันในเส้นเลือด สิบ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากขมิ้น หนึ่ง ผงขมิ้น สอง ขมิ้นแคปซูล สาม สบู่เหลวขมิ้น สี่ สบู่ขมิ้น ห้า ข้าวเกรียบขมิ้น หก เครื่องแกงขมิ้น เจ็ด น้ำยาล้างจาน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอวิสราบัญญเพชรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สมาชิกในกลุ่มมี เด็กหญิงดาวอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กชายวิวัฒน์ศรีสวัสดิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กชายพีรพัฒน์เจริญทรัพย์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ขมิ้น จากถ้ำทองหลางเป็นขมิ้นที่ดีที่สุดเพราะภูมิอากาศและสภาพดินของถ้ำทองหลางจึงนิยมปลูกขมิ้นเพื่อรักษาโรค ในขมิ้นมีสารเคอร์คูมินอยด์พบได้ในเหง้า และ พืชวงศ์ขิง ประโยชน์ของขมิ้นมี หนึ่ หนึ่ง ล้างพิษตับ สอง รักษาโรคผิวหนังเรื้อรัง สาม แก้อาการท้องร่วง สี่ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ห้า ชะลอการแก่ก่อนวัย หก รักษาริดสีดวง เจ็ด แก้พิษแมลงกัดต่อย แปด ป้องกันข้อเข่าอักเสบ เก้า ลดระดับไขมันในเส้นเลือด สิบ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์จากขมิ้นชัน ขมิ้นผง ขมิ้นแคปซูล ข้าวเกรียบขมิ้น เครื่องแกงขมิ้น สบู่ขมิ้น สบู่เหลวขมิ้น น้ำยาล้างจานขมิ้น ขอบคุณค่ะ